สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างอาร์เซน่อลพบเวสต์แฮมเตะสนามเอมิเรตสเตเดียม เวลาตีสามตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟังขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชมด้วยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงานการพบกัน สาม นัดล่าสุดของทั้งสองทีม เป็นอาร์เซน่อลชนะไป สอง นัด และเสมอกันไป หนึ่ง นัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของอาร์เซน่อลชนะ สอง แพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งอุ่นเครื่องแพ้ยูเวนตุสไป สอง ประตูต่อศูนย์ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของเวสต์แฮมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งอุ่นเครื่องเสมอฟูแล่มไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ความพร้อมก่อนเกมของอาร์เซน่อลจะไม่มีกาเบรียลเซซุสที่บาดเจ็บและเช็คฟิต ซินเซนโก สมิธโรเนลสัน และโทมิยาสุ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนาม สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าอาร์เซน่อลจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู อารอน แรมเดล หลัง สี่ ตัว เบนไวท์ ร็อบโฮดิง กาเบรียล มากันเยส คิลานเทียนี กลาง สาม ตัว กานิสซากา กับโทมัสปาเต ตัวรุก สาม ตัว ปูกาโยชากา มาตินโอเดกาด กาเบรียลมาติเนลลี ส่วนหน้าเป้า แอดดี้ เอ็นเคเทีย ส่วนความพร้อมของเวสต์แฮมจะขาด เคิร์กซูมา แม็กเวลคอร์เนก นาฟอาเกิร์ต และมิเกลอันโตนิโอ ที่ยังไม่หายเจ็บ ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าเวสต์แฮมจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู ลูคัส ฟาเบียนกี หลัง สี่ ตัว ทีโอเคเลอร์ ครักดาวสัน ออกบอนนา อารอนเคสเวล กลางคู่ โทมัสชูเชก กับดีแคนไล ตัวรุก สาม ตัว จาร็อกโบเวน ลูคัสปาเกตา เซตเบนรามา ส่วนหน้าเป้า เจียลูก้า ชามักกา เกมคู่นี้คาดว่าอาร์เซน่อลจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกใส่ และเวสต์แฮมจะมาเน้นแพ็กกลางให้แน่น รอจังหวะสวนกลับเร็ว ทางด้านอาร์เซน่อลผลงานการอุ่นเครื่องก็มาสะดุดนัดก่อน ที่แพ้ยูเวนตุสหลังจากชนะมาสองนัดติด และเคราะห์ร้ายเสียกองหน้าตัวหลักอย่างกาเบรียลเซซุสทำให้เหลือเอ็นเคเทียใช้งานเพียงรายเดียว ส่วนเวสต์แฮมผลงานการอุ่นเครื่องชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ถือว่ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีเลยทีเดียว และเกมนี้ทั้งสองทีมสภาพทีมก็พอๆกัน เพราะนักเตะทั้งสองต่างไม่พร้อมกันหลายคน แต่คาดว่าตัวหลักๆบางรายของทั้งสองน่าจะฟิตทัน แต่ถึงกระนั้นด้วยระบบทีมของอาร์เซน่อลที่ดูดีกว่า ประกอบกับได้เล่นในบ้าน สนามที่คุ้นเคย จะทำให้อาร์เซน่อลสามารถเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไปได้ ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่งครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลโนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอล ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ